โอ้สิบเอ็ดโมงแล้วนี่ อีกชั่วโมงหนึ่งก็ไปกินข้าวแล้วนี่ ดูนะเฝ้าฝันในการกินข้าวยิ่งกว่านะลูก โอ้ มาสามชุดต้องกินอะไรอ่ะ มีคนบอกต้องไปกินกุ้งป่ะ ใช่ไหม ขนมสาลี่เหรอลูกเออ บ้านครัว อยู่ถนนเอกชัยตอนเรียนมหาลัย บอกว่าเพื่อนถามมาจากไหนบอกอ๋ออยู่แบบแถวเอกชัยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกที่ขายขนมสาลี่ป่ะบอกมึงนั่นมันร้านอีเวนเนาะอืม เพื่อนไม่รู้จักเอกชัยอยู่ไหนนะลูก ก็ไปกินนี่ป่ะลูกชิ้นที่อันเท่านี้ป่ะใช่ไหม เออจริง เคยมาสอนแล้วเคยมากินแล้ว อ่านอ่านชื่อถนนถูกเปล่า เออถนนเลียบนทีอะลูก ครูอ่านยังไงก็อ่านว่าเลียบนทีเนาะเออ ครูอ่านอยู่ประมาณแสนรอบก็แบบถนนอะไรวะถนนเลียบนทีเขาเขียนได้ไงวะอ๋อ จนมีคนบอกว่ามึงเขาอ่านว่าเลียบนาทีเนี่ยก็เลยบอกว่าจิตใจกูซามเองแหละขอโทษนะนะเออเป็นคนใจร้ายนะลูกนะต่อให้ตัวต้องตายนะลูกนะ ไอคนอย่างฉันนะลูกนะ สักหนึ่งบทเพลง <coughs> อ่ะมา สรุปต่อให้จบภายในหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวช่วงบ่ายจะได้ไปชิวๆละนะ โอเค ไปลูกเด็กๆเรื่องต่อมาฮะเมื่อเช้าเราเรียนโครงสร้างไปแล้วใช่ป่ะว่ามี subject บวกกับ verb แท้ใช่ไหมมี verb ไม่แท้มาเป็นส่วนขยายได้นะครับเอาล่ะมาดูในเรื่องของคำเชื่อมบ้างลูกเด็กๆครับเนาะเอาคำขยายก่อนขอโทษนะคำขยายลูกตัวแรกชื่อ adjective ช่วยกันลูกเด็กๆ adjective ภาษาไทยเรียกว่าคำคุณนะคุณศัพท์ลูกสังเกตจาก adjective คำคุณศัพท์มีไว้ขยาย เมื่อเช้าเราเรียนไปหลายรอบแล้วลูกขยายเลยนะขยายนามถูกป่ะเออสังเกตลูกถ้าขยายนามให้หนูเลือก adjective มาใส่นะครับ ดังนั้นฝากไว้อย่างหนึ่งเวลาหนูท่องศัพท์ขอให้ท่องหน้าที่ของคำมาด้วยโอเคไหมลูกได้นะอ่ะ adjective ขยายนามสังเกตตำแหน่งมานิดนึงลูกวางตรงไหนได้เนาะวางไว้หน้านามได้ลูกแล้วก็ส่วนใหญ่จะวางไว้หลัง verb to be กับ linking verb เนาะจะวางไว้หลัง verb to be ลูกกับวางไว้หลัง linking verb โอเคนะอ่า ดังนี้จำแค่นี้พอนะฮะนะทำข้อสอบก็คือหนูไปท่องศัพท์นะลูกท่องแม่นๆนะเออดูดีๆนะฮะเพราะฉะนั้นจำไว้ว่านะฮะ adjective เนี่ยนะครับคำคุณศัพท์มีไว้ขยายนามลูก นะแล้วก็ตำแหน่งมักจะวางไว้ตรงไหนฮะวางไว้หน้านามหรือวางไว้หลัง verb to be หรือ linking verb นะครับ ส่วนเพื่อนบ้านของมันลูกคือใครฮะ adverb อ่ะตั้งสติดีๆเรื่องนี้เด็กๆผิดเยอะเด็กๆลูก adverb ภาษาไทยเรียกว่าคำกริยาวิเศษลูก สังเกตฮะ adjective ขยายนาม adverb ขยาย อ่ะตอบดังๆให้ชื่นใจ adjective ขยายนาม adverb ขยาย เออหนูจะตอบแต่ verb ไม่ใช่จำใหม่ลูกเด็กๆ adverb ขยายทุกอย่างฮะยกเว้นไม่ขยายอยู่อย่างเดียวคือยกเว้น ไม่ขยายใครจ๊ะนามไงลูกเพราะถ้าขยายนามคือใครล่ะ adjective ไง ถ้างั้นตอบดังๆให้ชื่นใจแสดงว่า adverb ขยาย verb ได้ปะ ได้ขยาย adjective ได้ปะ ได้ขยาย adverb ด้วยกันเองได้ปะได้ขยายทั้งประโยคเลยได้ปะได้เช่นอะไร yesterday เมื่อวานนี้ฉันไปพารากอนไง I went to Paragon คำว่า yesterday ขยายทั้งประโยคคือการที่ฉันไปพารากอนมาเนื้อออกไหมลูกเข้าใจยัง ประเด็นต่อไปอีกประเด็นหนึ่งที่เด็กๆจะพลาดกันเยอะคือหนูชอบจำว่า adverb คือคำที่มี ly ไม่ใช่ไม่ใช่เห็น ly ly แล้วบอกว่าคือ adverb ทั้งหมด นะหนูต้องดูดีๆลูกนะว่า adverb ฮะเกิดจากการนำเอา adjective บวก ly ลูก สังเกตฮะ adjective บวก ly ได้ adverb ลูก บรรทัดบนเห็นไหม ส่วนบรรทัดล่างฮะถ้าสิ่งที่หนูมีไม่ใช่ adjective ลูก อาจจะเป็นคำนามเป็น verb เป็นคำไม่มีความหมาย ถ้ามันเอามาบวก ly มันจะได้อะไรออกไปแทนได้ adjective ลูกดังนั้นจำกล่องสีเหลืองดีๆนี่ตอนเด็กๆคุณครูบอกอะไรสำคัญให้ไฮไลท์ใช่ไหมลูกนี่ไฮไลท์เลยนะลูกนี่ไฮไลท์ นะ <laughs> แล้วเดี๋ยวบอกเขาจะใครจะเห็นว่าเนาะอ่ะนี่ นั้นจำกล่องสีเหลืองนี้ไว้ลูก อีกทีหนึ่งนะ adjective คำคุณศัพท์มีไว้ขยายนามนะครับขยายนามเอาไว้ทำอะไรลูกนะอ่ะขอโทษขยายนามวางตรงไหนลูกวางหน้านามหรือวางหลัง verb to be หรือ linking verb เนาะส่วน adverb ลูกกริยาวิเศษนะครับ มีไว้ทำไมลูกขยายทุกอย่างยกเว้นคำนามแสดงว่าขยาย verb ได้ขยาย adjective ได้ขยาย adverb ด้วยกันเองก็ได้ขยายทั้งประโยคก็ได้นะครับแล้วก็ adverb ลูกนะเกิดจาก adjective บวก ly ส่วนถ้าสิ่งที่หนูมีมันไม่ใช่ adjective ล่ะเป็นคำไม่มีความหมายเป็นนามเป็น verb เอามาบวก ly หนูก็จะได้ adjective ออกไปแทนเข้าใจไหมลูก จดให้เสร็จจ้ะ <coughs> ครูชอบจอแบบนี้มากเลยมันเห็นชัดดีดีเนาะ โปรเจคเตอร์เห็นไม่ชัดนะ ไปต่อนะลูก ถ้างั้นสังเกต วันในห้องสอบเกิดอะไรขึ้น หนูเห็นคำคำหนึ่งลงท้ายด้วย ly อยู่ หนูอยากจะรู้จังเลยคำนั้น adjective หรือ adverb ทำไงลูก อ่ะฟังนะ ถ้าเห็นคำคำหนึ่งลงท้ายด้วย ly อยากรู้ adjective adverb ทำไง ให้หนูตัด ly ทิ้งลูก ให้หนูตัด ly ทิ้ง แล้วดูคำที่เหลืออยู่ว่าเป็น adjective หรือไม่เป็น ให้ดูคำที่เหลืออยู่ว่าเป็น adjective หรือไม่เป็น ปัญหาของหนูก็คือครูครับครูครับ และหนูจะรู้ได้ไงอะว่าคำนั้นเป็น adjective หรือเปล่า ก็แหกตาไปดูด้านซ้ายสิลูก ก็คืออะไร adjective ไม่ทำไมนะ ขยายนาม หนูก็ดูว่าคำที่เหลืออยู่อะลูกขยายนามได้หรือเปล่า โอเคปะถ้าขยายนามได้ก็เป็น adjective ใช่ไหม adjective บวก ly อัปเกรดกลายเป็น adverb แต่ถ้าสิ่งที่หนูมีมันขยายนามไม่ได้ เวลาหนูบวก ly หนูก็อัปเกรดมันขึ้นเป็นแค่อะไร เป็นแค่ adjective เข้าใจยังได้ไหมลูก อ่ะดูตัวอย่างซะหน่อย ดูตัวอย่างซะหน่อย ให้ดูหก ly แล้วกัน อ่ะไปนะ ถ้างั้นช่วยครูหน่อยลูก อยากรู้จังเลย happy อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันนะลูกเนาะ friendly lovely ugly beautifully แล้วก็ daily อ่ะ อยากรู้จังเลยหก ly เนี้ยใคร adjective ใคร adverb ถ้างั้นช่วยหน่อย happy อยากรู้ adjective adverb ทำไงนะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วเร็วอยากรู้ adjective adverb ทำไง ตัด ly ถูกไหมลูกตัด ly เหลือ เหลือ happy เออ be เปิดทุเรศสังเกตลูก happy มาจาก happy มีความสุข มีความสุขขยายนามได้ไหม มีความสุขขยายนามได้ไหม ได้ดีถูกปะแสดงว่าช้าช้า happy เป็น adjective ถ้างั้นลูก happy ก็เลยอัปเกรดสุดท้าย happy เป็น adverb เข้าใจยัง เอาใหม่ lovely น่ารักเป็นมิตร อยากรู้ adjective adverb ทำไงนะ ตัด ly เหลือ love love เป็นเป็น verb แปลว่ารักกัน เป็นคำนามแปลว่าความรัก แปลว่าคนรัก สังเกตเห็นไหมลูกครูสอนให้หนูรู้จักคำว่ารักแล้วโอเคไหมลูกอ้วกจะแตกนะครับนะ สังเกตลูกเป็น verb กับนามใช่ adjective ยัง ยังถ้างั้นอัปเกรดลูกสุดท้าย lovely เป็นแค่ adjective เห็นไหมยังไม่เป็น adjective ก็อัพเป็น adjective โอเคไหมลูก ต่อไป beautifully อย่างสวยงาม อยากรู้ adjective adverb ทำไงนะ ตัด ly เหลือ beautiful แปลว่า สวย สวยขยายนามได้ไหมลูก ได้ แสดงว่าคำนี้เป็น adjective adjective บวก ly อัปเกรดเป็น adverb เห็นป่ะอย่างสวยงามเป็น adverb ได้ไหมลูก เอาใหม่ friendly น่ารักเป็นมิตร อยากรู้ adjective adverb ทำไงตัด ly เหลือ friend เป็นคำนามแปลว่าเพื่อน ใช่ adjective ยังยังถ้างั้นอัปเกรด friendly เป็น adjective Ugly น่าเกลียดอยากรู้ adjective adverb ทำไงนะตัด ly เหลือ up มีความหมายไหมเออไม่มีเนาะเป็นเสียงหนูตอนโดนเพื่อนกระทืบมาลูก up เลยแล้วนะเออสังเกตลูกใช้ adjective ยังยังอัปเกรดกลายเป็น adjective สุดท้ายลูก daily รายวันอยากรู้ adjective adverb ทำไงตัด ly เหลือ day เห็นไหมเออ day นี่คือ day ใช่ไหมลูก day เป็นคำนามแปลว่าวันใช่ป่ะใช่ adjective ยังยังก็อัปเกรดกลายเป็น adjective แต่คำนี้พิเศษลูกมันเป็นการบอกเวลาได้ด้วยมันเลยกลายเป็นอะไรได้ด้วย adverb of time เข้าใจยังได้ไหมลูกอืมถ้างั้นวันสอบวิเคราะห์ให้ได้แบบนี้ปัญหาของหนูคือ adjective คำนั้นน่ะมันขยายนามได้หรือเปล่าเข้าใจไหมอืมอ่ะลองไว้หน่อยไหมลูกหกตัวนี้ <coughs> วิเคราะห์ให้เป็นนะไปฝึกทำโจทย์เยอะๆนะวันนี้เนี่ยครูสอนทุกอย่างอย่างละสองอย่างเอ่ออย่างละหนึ่งอันสองอันนั้นประเด็นคือหนูต้องไปวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะลูกเออครูเลยต้องสอนหลักการก่อนเพราะถ้าสอนโจทย์ไปเลยหนูก็จะต้องมานั่งคุยกันเรื่องนี้อยู่ดีแล้วมันจะงงมันจะเรียนไม่ถูกนั้นครูเรียนให้แล้วนะว่าต้องรู้อะไรก่อนรู้อะไรหลังนะลูกครูมีวิธีทำให้หนูจดเร็วขึ้นนะถ้าจดช้าก็กินข้าวช้านะลูกโอเคมาแล้วเห็นไหมมือโอ้อยู่ดีๆก็มีแรงเข้ามาเลยงงเลยนะใช่ถ้าจดช้าก็กินข้าวช้าจดเร็วก็ปล่อยเร็วอะลูกอยู่ดีๆก็มีแรงขึ้นมาเลยโลตัสนี่มีอะไรกินไหมมี เค เอฟ ซี หรอเมื่อกี้แสนเศร้ามากไปเอ่อตรงปั๊มน้ำมันเนาะไปซื้ออเมซอนมาแล้วมี เค เอฟ ซี ก็โอ้ยิ้มเนาะอยู่กับเลขายิ้มกันอุ้ยมึงมี เค เอฟ ซี กินอย่างเงี้ยเปิดขับรถไปหน้าร้านเปิดแปดโมงครึ่งเนาะก็เลยเมาส์กันว่าขายใครว่าแปดโมงครึ่งอ่ะเขาไปทำงานกันหมดแล้วอีเวนเนาะแล้วขายใครวะเนี่ยเห็นหนูกินทูน่า corn salad เห็นข้าวไข่เจียวเนี่ยโอ้ยชิลเคยเจอนักเรียนดึงนะน่องไก่ เค เอฟ ซี ต่อหน้ามาก็นะจิตใจก็นะหยาบช้าทีเดียวแล้วลูกนักเรียนเคยแบบมาเรียนตอนนั้นเรียนสอบพิเศษเนาะมันก็มากับประมาณสี่ห้าคนอ่ะโรงเรียนเดียวกันแล้วก็ถือเป็น bucket เค เอฟ ซี มาซื้อเป็นแบบน่องหลายๆน่องมาแล้วมันก็มาดึงเป็นผู้หญิงแล้วนะดึงอ่ะเอออะไรเนาะเรียนไปแล้วก็คือกินน่องไก่ไปด้วยผมก็โอ้ เค เอฟ ซี มันหอมจังเลยเนาะอะไรเงี้ยเนาะ นักเรียนผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่ากินไหมครับ <laughs> นะเป็นกุลสตรีนะลูกนะกุลแปลว่าหมูสตรีแปลว่าผู้หญิงนะลูกนะเออเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะเป็นหมูนะลูกนะกุลสตรีนะลูกใช่นะลูก อีเด็กเขาเมื่อวานบอกโอ๊ยรู้สึกเหมือนหมูผมยาวเป็นราพันเซลนะลูกนะเป็นกุลสตรีนะลูกนะก็คือผู้หญิงที่มีลักษณะเหมือนหมูนะลูก ยังโชคดีนะยังไม่เคยเจอนักเรียนเอาหมูกระทะมากินเนาะ ถ้าปิ้งถ้ากินหมูกระทะได้อะเราอย่าเรียนเลยลูกนะแนะนำกินนะลูก ถ้านี่เข้าไปตรงเมือง สุพรรณนี่ไกลปะกี่กิโล สี่สิบก็ประมาณครึ่งชั่วโมงไหม สุพรรณมีบอนชอนกินปะ มีไหมไม่ตกลงมันอยู่จังหวัดเดียวกันไหมนี่ใส่หัวนี่บอกมี มีไหมมีไหมเอาบอนชอนเนาะ อุ้ยเดี๋ยวนี้บอนชอนมันกระจายตัวไปไกลแล้วเหรอ เมื่อก่อนอะบอนชอนเป็นอะไรที่ต้องกินที่กรุงเทพไม่มีที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวนี้มีแล้ว มีคริสปี้ครีมกินไหมเคยกินคริสปี้ครีมไหมโอ้ยหวานถึงใจไตถึงวายเลยลูกเอ้ยนะตาถึงบอดเลยนะลูกนะ อร่อยตัดขานะลูก เคยไปต่อแถวนะคริสกินคริสปี้ครีมนะ ทุกวันนี้นะโอ้โหไม่มีคิวเลย ไปต่อกับพี่รหัสเนาะเออพี่รหัสคุณน่ารักนะ เป็นลูกครึ่งเยอรมันนะเว้ย เอาให้ดูเอาให้ดู น่ารักเนาะ และทุกคนจะบอกว่าพี่รหัสครูหน้าตาเหมือนเอลโม่นะลูก หน้าตามันเหมือนเอลโม่เลยอะ อ๋อไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกับมันมันไม่ขึ้น favorite ว่ะเดี๋ยวนะ ถ่ายรูปกับมันที่ไหนวะพารากอนไหม เดี๋ยวนะหาก่อน พารากอนพารากอน Where is Paragon พี่รหัสคุณน่ารัก นี่ไง ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ เอาแอร์ดรอปไม่ไปมาแล้ว นี่ไงพี่รหัสฉันเนาะน่ารักไหมหน้าตาเหมือนเหมือนเอลโม่ไหมเคยดูเอลโม่ป่ะรู้จักเอลโม่ป่ะ ไอตัวสีแดงๆอ่ะ ใน Sesame Street อ่ะ That's Elmo's World กูว่าแล้วดูแต่เจ้าพระเจ้าจริงจางบอกว่าไงเนาะเออเนาะไม่รู้จักแล้วเนาะน่ารักชื่อเมธีพ่อชื่อไมตรีนะลูกแม่ชื่ออันเนตาเนาะ แม่แม่เป็นคนเยอรมันเนาะพ่อเป็นคนไทย อ่าพ่อชื่อไมตรีนามสกุลนกเล็กนะลูกนี่รุ่นอ่าพี่รหัสครูชื่อเมธีเนาะเมธีนกเล็กนะลูกอืม ทุกคนก็ชอบพูดว่าเมธีนกเล็กนะลูกนะ ทุกคนก็จะไปดูนกเมธีหรือเปล่านะลูกน่ากลัวมากนะลูก แต่เมธีเป็นคนน่ารัก เราก็จะชอบอ้อนเมธีให้เมธีซื้อของให้นะลูกนะ จริง ไหนวะคลิปเมธีไปเลือกต้องดูเมธีไปเลือกตุ๊กตา ตอนนั้นเมธีซื้อ Care Bear อ่าซื้อ Care Bear ให้เพราะอะไรไปงองแงใส่เมธีนะลูกบอกคุณซื้อให้หน่อยนะลูกเมธีก็ซื้อ Care Bear ให้เรานะลูก ใช่ไหมการมีพี่รหัสที่ดีนะลูกนะเราก็จะได้ Care Bear มาอุ้มนะลูก แล้วพี่รหัสสายเปย์นะลูก มันทำมาเป็นงงแบบซื้อที่ไหนยังไม่เห็นรู้เลยเนาะนางก็บอกพาไปซื้อพาไปซื้อหน่อยไงน่ารักเนาะ อ่ะครูมีน้องรหัสครูก็ดูแลน้องรหัสครูดีเหมือนกันเนาะ อ่ะหน้าที่เสร็จแล้วลูกไปแล้วนะเรื่องต่อไปอ่ะไปเมื่อกี้เราเจอคำขยายสองตัวคราวนี้ไปดูคำเชื่อมบ้างลูกเด็กๆฮะ preposition ที่รักจ๋า preposition ภาษาไทยเรียกว่าคำบุพะบุพบทที่รักลูกบุพบทมีไว้เชื่อมคำลูกแต่เชื่อมคำนั้นเชื่อมคำอะไรคำนามเชื่อมคำนามลูก อ่ะใช้ยังไงจ๊ะไปดูสิลูกบุพบทบวกคำนามถ้างั้นสังเกตลูกมีใครเป็นนามหรือสิ่งเสมือนนามบ้างไปดูซิอ่ะคำนามก็คือ noun ใช่ไหม เด็กๆลูกช่วยครูหน่อยเดี๋ยวมีใครเสมือนนามได้บ้างลูก ตัวแรกแทนนามนะก็คือพูดบ่อยๆซ้ำๆเราก็ใช้อะไรสรรพนามแต่สรรพนามนี้ลูกจำไว้ให้ใช้รูปกรรมลูกรูป object ให้ใช้รูปกรรม อ่ะขอดูคำนี้หน่อยมีใครเป็น prepo บ้างลูกบอกครูได้ไหมมีใครเป็น prepo บ้างรู้จักเปล่า อ่ะถ้าเริ่มสามตัวนี้มาเดี๋ยวมันจะไหลมาเป็นขบวนเลย in on at มีใครอีก with by from to above under below beyond against ใช่ป่ะไปดูนะมีใครเป็น prepo นะลูก เช่นอะไร of of อ่ะ นี่ of of เนี่ยลูกอืม เห็นไหมเคยดูไม่เคยดูหรอกเคยดูแต่เจ้าพระนินจานะลูกนะเคยดู Phantom of the Opera ไหมรู้จักปะที่เขาเป็นใส่หน้ากากสีขาวครึ่งนึงอ่ะเนาะเออมันจะมีเพลงดังเขาร้องว่าอะไร think of me เห็นไหม of me เขาไม่ร้องว่า think of I ถูกไหมลูกนะเออเวลาจะบอกใช่ไหม I think of him I think of her I think of you อย่างเงี้ยใช้รูปกรรมโอเคไหมลูกนะอย่าไปใช้รูปประธานเนาะโอเคเปล่า ได้นะลูก อ่ะต่อไปต่อไปต่อไปมีใครได้อีกลูกมี noun อะไร noun phrase นามวลี มีอะไรอีกลูก noun clause อนุประโยค noun phrase คืออะไรลูกคำหลายคำลูกรวมกันแล้วนะดูรวมรวมแล้ว มีเสน่ห์เหลือเกินกูว่าอะไรเนาะแต่ดูรวมรวมแล้วหมายถึงเปรียบเสมือนเป็นนามที่จะบอกคือดูรวมรวมแล้วเปรียบเสมือนเป็นนามเช่นถ้าคำนามคืออะไร man ผู้ชายแต่ถ้า pronoun คืออะไร a tall อะถ้า pronoun คือ him ใช่ไหมแต่ถ้า noun phrase คืออะไรลูกกลุ่มคำแต่ดูรวมๆแล้วเป็นนามก้อนหนึ่งเช่น a tall man ผู้ชายตัวสูงเนาะไอ้เจ้าไททันนะลูกนะไอ้เจ้าเปรตนะลูกเนาะใช่นะลูกแต่ noun clause คืออะไรหน้าตาคล้ายประโยคลูก เนาะหน้าตาคล้ายประโยคแต่เป็น noun เช่นอะไรลูก what I like เห็นปะดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะลูกนะเออสังเกตลูก what I like สิ่งที่ฉันชอบ สังเกตลูกมีประธานมีกริยา ถูกป่ะแต่สังเกตดีๆ what I like ดูรวมๆแล้วเปรียบเสมือนเป็นอะไร เป็นนามก้อนหนึ่งสิ่งที่ฉันชอบเห็นปะมันเหมือนเป็นนามลูกเขาเลยเรียกว่า noun อะไร noun clause เข้าใจยังได้ไหมลูกและอีกตัวหนึ่งที่เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้เนาะอ่ะก็คืออะไรนะ verb ing ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามก็คืออะไรนะ gerund นั่นเอง เห็นไหมลูกอ่ะดังนั้นสังเกตลูกพวก preposition จะบวกคำนามหรือสิ่งเสมือนนามนะงั้นไปสังเกตดูดีบวก noun บวก pronoun รูปกรรม บวก noun phrase บวก noun clause บวก gerund อ่ะ ดังนี้ถ้าเจอ of in on at with by from to อ่ะสังเกตตัวพวกนี้ดี อ่ะสอนการใช้ in on at หน่อยละกันเนาะ เอาเงินแม่ที่ตอนไปเรียนที่อังกฤษมาให้คุ้มนะลูกเนาะไปเรียนอังกฤษมาสิ่งที่จำได้คืออันนี้ลูกเนาะไปเรียนกับมาดามมาเนาะเฮ้ยเรียนกับคนอังกฤษเลย นี่เขาสอนเรื่อง in on at ใช้เป็นเปล่าหนูใช้ in on at เป็นไหมลูกอ่ะใช้ไม่เป็นเลยนะหนูนี่ขอเวลาสิบวิหนูจะเก่งเรื่อง in on at เลยพร้อมยังเอาแล้วนะเริ่มเปิดพีระมิดกว้างๆลูกปิดแคบๆเนาะแล้วตีเส้นตัวตรงกลางลูกจำว่าวันกับถนน นี่ได้แล้ว สังเกตลูก prepo บอกเวลากับสถานที่ ถ้าบอกเวลาลูกสังเกตใหญ่กว่าวัน สัปดาห์เดือนปีฤดูกาลใช้ in เกี่ยวกับวันใช้ on จุดเฉพาะใช้ at บอกสถานที่ลูกใหญ่กว่าถนนประเทศโลกเมืองเขตจังหวัดใช้ in เกี่ยวกับถนนใช้ on จุดเฉพาะใช้ at ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนูใช้พีระมิดนี้จบได้เลย แต่มันก็มีข้อยกเว้นเล็กๆน้อยๆ เช่นอะไร in บวกช่วงเวลาของวัน in the morning in the afternoon in the evening หรืออาจจะบอกว่าอะไรนะ I work in a school อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือบอกว่าหนูว่าอยู่ข้างในโรงเรียน อันนี้คือการที่บอก position ที่อยู่ข้างในจริงๆ เข้าใจไหมลูก เออ นะมันเนี่ย อันนี้ภาพรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคิด in on at ไม่ออกใช้พีระมิดนี้เข้าไปช่วยได้ลูกโอเคปะอ่ะ อันนี้เป็นแบบสูตรโกงเนาะ ได้นี้มาตอนไปเรียนที่อังกฤษมาดามสอนมาว่าเนี่ย in on at นะง่ายๆ ใช้แค่นี้เอง you ก็จำเป็นเปิดกว้างๆปิดแคบๆ และเทียบเอาตัวตรงกลางดูวันกับถนนใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าหรือเท่ากัน แค่นั้นแหละ เห็นปะเราแค่ปรับมุมมองแค่นั้นเองอะลูก <coughs> จดให้เสร็จให้อีกสิบห้าวิ ลอกเลย เดี๋ยวเหลือ conjunction แล้วก็เหลืออ่ะมันเป็น relative clause แล้วก็เหลือ parallelism ลงไปอีกสองเรื่องเอง เดี๋ยวทำโจทย์หน่อยก็ได้ฮะ น่าจะได้ทำโจทย์อุ้ยโรงเรียนแรกนะจะได้ทำโจทย์เนี่ย ได้ไหมลูก อ่ะเหลือสองเรื่อง relative กับ parallel ไปแล้วนะ เสร็จไหมลูก ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอเคนะ อ่ะเรื่องต่อไปลูก conjunction เด็กๆลูก conjunction คือคำสันธานที่รักลูกสันธานเชื่อมประโยคลูก สันธานสันธานเชื่อมประโยค หนูไปดูพวก connector นะ ได้ ไปดูว่า กลุ่มไหนแปลว่าอะไร เชื่อมยังไงบวกอะไรนะลูก อ่าซึ่งอันนี้ขอเนี่ยไม่สอน เพราะว่ามันคือการที่หนูไปท่องเอา ไปดูซิ อันไหนแปลว่าอะไร moreover in addition furthermore what's more แปลว่ามากไปกว่านั้นเสริมใจความ but yet still however nevertheless nonetheless on the other hand ในทางตรงกันข้ามเชื่อมความขัดแย้ง นะ พวกนี้หนูไปดู นะจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้แค่หนูไปท่องเพิ่มนะลูก แต่เรื่องที่อยากจะสอนให้คือ relative clause เรื่องนี้ไปเรียนมหาลัยได้ใช้เยอะด้วยเด็กๆลูก relative clause คืออะไรอ่ะวางปากกาไว้หน้าจะได้ไม่งง เอาไปให้ได้ลูกเรื่องนี้ที่รัก relative clause คืออะไรฮะอ่ะตั้งใจฟังดีๆเนาะมันคือการที่เราลูกจะเอาประโยคสองประโยคฮะเนาะมันคือการที่เราจะเอาประโยคสองประโยคฮะมารวมกันให้กลายเป็นประโยคเดียวลูกเนาะมารวมกันให้กลายเป็นประโยคเดียวที่ยาวขึ้น แต่รวมยังไงล่ะเนาะในสองประโยคเนี่ยลูกมันจะมีคำที่ซ้ำกันอยู่ มันจะมีคำที่ซ้ำกันอยู่ เราจะเอาไอ้ซ้ำไอ้ไอ้คำที่ซ้ำกันเนี้ยเนาะเราจะเอาไอ้คำที่ซ้ำกันเนี้ยมาเป็นจุดเชื่อมลูกโอเคป่ะมาเป็นจุดเชื่อม เช่น